สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมาขอต้อนรับเข้าสู่เฮียหัวดชนแนลนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทําอะไรกัน <c oughs> เดี๋ยวรู้ครับไปรับชมกันเลยดีกว่าครับมาตีบวกอันดีกว่าครับตอนเริ่มทิ่ตัวแรกนะเป็นเอเดนอาซานะครับอาซามาแน่นอนนะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับค่อนอื่นเขาก็บอกให้ตีตัวล่อให้เขาด้วยนะก็จัดไปยังให้สีครัองตัวล่อนี่มันต้อง มม่เหลือซากนะครับสามโมงหนึ่งนี่ก็ไปไกลๆเลยโอเคกาซิยาร์ชุบชีวิตได้บวกศูนย์นะก็ไม่ค่อยจะสะดเดาไปเลยต่อไปก็เป็นเมสซี่บวกสี่แปดล้านติาติดแต่เราไม่ต้องการให้มันติดนะเพราะฉชนั้นมันก็จะเหลือนะเอ้ยติดได้ยังไงอโอ ผิดคอนเซปต์มัมต้องขยี้มันต้องขยี้นะเอซี่นายทำอย่างนี้นายก็ต้องดับผลกรรมที่นายได้ทำไว้นะว่านายติดบวกสี่เพราะฉะนั้นแล้วบวกห้ามันจะเป็นเหลืออะไรนะ <Okay. S 1> โอเคเรียบร้อยโรงเรียนจีนโอเคเดี๋ยวได้ว่าสมบูรณ์แบบการตีบวกของเราก็ มาถึงพระเอกของเราแล้ว,วก่อนนะไม่มีใครซื้อไม่เป็นไรโอเคนั่นแหละก็ถึงจังหวะของอาซานะแต่ไม่พอก็ไม่มปัญหาจัดไปบอบุกนับครับประชชนเท่าไรนะใครใช้ใจสัมผัสว่ามันมาล้วก็จะต้องมาถ้ามันจะติดมันก็ต้องติดถ้ามันจะแตกมันก็จะแตกเองแหละ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลุยรู้สึกว่าตัวเองพูดมากไปแล้วมาเอเดนาซ่าตินโอ้โหไม่รอดน,นะไม่ม่วงเว้ยพูดซะเยอะแล้วใครทักแชทไลน์มาเนี่ยตั้งนานเนี่ยมากูเห็นเขาหน่อยแล้วกันเอาบวกห้าคืนมาสักหน่อยนะนี่มันมีวหววเหมือนกันนะได้บวกสามได้บวกสามว้ย ถือว่าเอาแต้มอัปเกรดไปแล้วกันนะอย่าเสียใจไปก็มาถึงไอดีต่อไปนะก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของอาซานั่นเองก็เป็นตีโบกูตัวบกุกก็ไล่53ล้านก็ถือว่าไม่ได้แพงมากเกินไปอะไรไม่ได้ถูกเกินไปนั้นก็ตีบวกล่อเดวยสเตริชบวก4นะอย่าทะลึ่งติดละ่ะนายรู้หน้าที่ของนายดีเพราะนายเป็นตัวล่อตัวล่อก็ต้องแตกเป็นสัจธรรมของชีวิต <Yes. S 2> มันต้องอย่างนั้นนะโอเคเรารอเรียบร้อยก็สมบูรณ์อีกแล้วเรียกว่าหารตัวแนตี่แตกนี่ส่วนมากจะได้กูได้บวกศูนย์ทั้งนั้นเลยนะแต่แต้มก็เกือบพอแต่ไม่เป็นใจไม่ใช่ปันเด่นจะไม่ใช่ปัญหายอยู่แล้วสําหรับเรานะมาเหมือนเคยไม่ต้องนับพม่าชนกี่ทีนับไปก็เท่านั้นเธอมันจะแตกนะฉะนั้นแล้วก็เราจะพูดจนกว่า ทำลายเราจะแห้งคอเราจะเจ็บแล้วเราก็จะกดอัปเกรดอัปเกรดเลยอ,อ,อุ้ยเอ้นแล้วอะไรวะไม่น่านเลยแล้วก็กูได้บวกสาเหมือนเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ชื่ออาซาเลย เป็นอะไรที่ไม่สดเดาไปเลยนะไอ้กูตัวแม่ต่อไปนะก็เป็นไอดีของเบนเซม่านะขึ้นบวกหกเจ้าของไอดีก็บอกแล้วนะก็ติดบวกหกก็ต่อบวกเจ็ได้เลยเพราะฉะนั้นก็จัดไปถรือว่าน,าน้าดีใจใจเหลือเกินนะมีการบอกไว้ก่อนลุงหน้าเลยไอนะคิดว่ามันจะติดอยู่แล้วใช่ไหมอ้คิดอย่างน้นก็คิดถูกแล้วนะที่ส่งมาให้เรานะ เราเนี่ก็เร,กเรียกว่ามือทองถึงแม้ว่าตัวที่ตีผ่านไปมันจะไม่ติดสักกระตัวเลยก็แต่แต่นะแต่เราก็พร้อมที่จะตีให้นายติดในตัวนี้แล้วขึ้นบกเจ็ดไปด้วยกันนะมาคาริมเบนเซม่านะต้องติดอีแล้วหนึ่งบวกหกไว้ใจผมนะเรืองสมุนไพก็ไว้ใจผมนะไม่ใช่หมอเซ็งนะ อ่ะพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่านะบุกบ <Yes. S 2> อกแล้วว่ามันเป็นเตล่จริงบอกกล้วยเข้าปากนะก็ติดแล้วก็คุยได้หน่อยละกันนะเราก็พร้อมที่จะขึ้นบกเจ็ดกันแล้วนะบกบกสองไม่ใช่เรื่องยากแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายแต่พอมา มันต้องติดแล้วแหละสำหรับเบนเซม่านะขึ้นบวกเจ็ดนี่มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะว่ามันจะติดหรือเปล่าโอกาสแต้มมันก็เยอะเสือเกินสำหรับเกมฟีฟ่าอันลน์3มันจังไม่สะเดาเลยแต่ติดบวกเจ็ดนี่วได้สะเดาเลยนะเบนเซม่ามา,มาลุยกันเลยดีกว่าครับโอเค อุ้ยไม่น่าเลยนะนายน่าจะหยุดแคท่ทีบก6แต่มันก็หยุดไม่ได้แล้วอุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่น่าเชื่อเลยจากบวกหเป็นบวกศูนะก็มาถึงไอดีต่อไปนะก็เป็นบงห้ามาริโอเมาเอร์นะมีช่นะโกเมสดูมันส่งมาซะก่อนนี่เรียกได้ว่า หน้าก็ชัดๆห้ส4บวกหนะ่อถ้าเกิดมันติดนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากเสีอเกินคนอย่างผมนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเมี้ปาดปีกานะโอเคไม่เกี่ยวกันเลย4บวก1เท่ากับ5มันครูได้สอนไว้ตั้งแต่ปัะถมมัธยมและอุดุบาลน,นะในเกมฟีฟ่า13นะมันคนไทยจะใช้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้ว 3 6 7ล้านนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่นะมันต้องรอดูกันนะสีบุกหนึ่งกาส่งมาก,ก็กาตีมาราคาก็ไมันเชน,น้อยน้อยนะนายกาส่งมาเราคานับถือใจนายนะถ้ามันติดนะมันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสัดเดาเปเลย ราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องการให้มันติดให้มันติดแล้วก็ให้มันติดไอ้โกเมสว้ <Wow. S 1> สาวเสด็จไปเลยอเไอ,ยไอ้อุอง้งติดไปได้ยังไงที่ไอ้ที่อื่แม่งห้าบุกสามห้าบุกสามก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติดอันนี้มันสี่บุกหนึ่งเสือติดนะ เป็นอะไรที่ค่านจะสวยงามนะกอดีใจด้วยในที่สุดแล้วก็มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันในคลิปนี้สักทีนะดีใจด้วยอู้และแล้วนะเราก็มาถึงไอดีสุดท้ายของเราแล้วเป็นพยาวานอนคารนเบลก็ดูมันสกักก่อนสีบกหนึ่งอีกแล้วนะเมันอกี้ว่าปฏิหามจะเกิดขึ้นเหมือนโกลเมสใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ,ะตีติดทั้ง2ตัวแต่จะติดขึ้นมานี่เริงๆว่าเรานี่จะได้ความรอไปโดยเต็มๆนะกายเด็ดเบลนี่ผู้หญิงนี่ก็ชอบเหมือนกันนะแกบเบ็ดเร็วนะเป็นเกี้ยวตลกกันเกินไปแล้วตวัวสุดท้ายคลิปนี้นี่เรียกว่าเป็นการตรีบวกนะ ม่ได้มีการเปิดการไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนหรือทําอะไรทั้งสิ้นนี่มันคลิปตีบวกลุ้นลุนนะก็ตัวสุดท้ายก็ต้องสะเดาที่สุดออกแพงที่สุดแล้วนะหลายกว่นล้านเลยนะมัาตีมันติดเนี่ยหน้าลิงเนี่ยถ้าติดนะัเราจะเอากลวยให้นายกินเอาจักกวีหนึ่งพอไหม เอลเล็บพร้อมแล้วนะจัดไปชุดใหญ่ไฟกับพิมมือิมือเฮ้ยม,มันเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้นะสี่บกหนตัวติดทั้ง2ตัวเลยนะมันเป็นอะไรที่เรานี่ยังรับไม่ได้จริงนะเป็นอะไรที่งงง,งวยเหลือเกิน ซึ่งเราก็อยากลองไปใช้กับ ID ตัวเองแต่มันต้องแตกแน่ๆเลยนะโอ้โหยอดยอด,ดยอดยนี้นี่เราน่าจะหาอะไรมาทำากันกับฟนะีฟ้าน่ารู้ดีกว่านะเ4ินสีบกหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์ไม่มากก็น,น้อยหรือไม่มีเลยกันแล้วแต่อืมโอเคสรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยพยาวานนอนหกหน้าดูมันยิ้มสกอร์ซี โอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์และกดซับสไครต์ให้กันด้วยละ่ะจะคบ 30, รบสามหมื่นซับแล้วอืโ okay, อเคเจอกันใหม่ไปนะ